สวัสดีครับ โรงเรียนวัดกงตาก ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลช้างซ้าย อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายสุขสวัสดิ์จิตติอาภรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกงตาก นางสาวแพรไพรินทร์ภูมิประสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดกงตาก มีครูและบุคลากรจำนวน สามสิบสอง คน นักเรียน สี่ร้อยแปดสิบห้า คน ปัจจุบันเปิดสอนในระดับอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีอาคารเรียนอาคารประกอบดังนี้ อาคารเรียนระดับชั้นป สี่ ถึงป หก อาคารเรียนห้องเรียนพิเศษ อาคารเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม อาคารเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึง สาม อาคารเรียนแผนกอนุบาล สอง และอนุบาล สาม อาคารเรียนกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี ห้องสำนักงานอำนวยการโรงเรียนวัดกงตาก อาคารเรียนยูโซเน็ต ในช่วงสถานการณ์โควิด โรงเรียนได้มีการเรียนการสอน สาม on ดังนี้ หนึ่ง On hand
Hello teacher. May I introduce myself? My name is Napatsorn Kaewbuadee. My nickname is Pink. I am eleven years old. I am in Pathom five. I am a student at Wat Kong Ta School. My favorite color is purple. My favorite food is chicken and I want to be teacher in the future. Goodbye.
สอง ออนไลน์
ออนิชานำเสนอประเด็นไหนดีครับ ถ้าพูดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด พูดถึงประเด็นโทษของยาเสพติดได้ไหมอ่ะพูดถึงโทษของยาเสพติดก็ได้ใช่ไหมครับ หรือพูดถึงอะไรดีครับ
สาม On Demand
ผลการแข่งขันจากบทสัมภาษณ์ของนักเรียนดังต่อไปนี้ หนึ่ง น้ำเพชรนะครับ ชนะพลอยใสแต่ไม่ได้ที่หนึ่ง พลอยใสไม่เคยได้ที่สุดท้าย แพรไหมตอบปัญหาได้มากกว่าก้านทุกปี
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ป สี่ กับครูวินะคะ เห็นภาพหน้าปกของครูแบบนี้มีต้นไม้แบบนี้นี่คือต้นอะไรทราบไหม มะเขือเทศนะคะอ่ะเดี๋ยวมารู้กันนะคะว่าครูมาสอนในเรื่องอะไรวันนี้นะคะครูก็มาสอนในเรื่องโครงสร้างภายนอกของพืช
รูปแบบการจ่ายเงินเยียวยา สองพัน บาท โรงเรียนได้มีการประชุมคณะครูเพื่อชี้แจงการดำเนินงาน และมีการจ่ายเงินสองรูปแบบคือ รับแบบเงินสด และรับแบบโอนเข้าบัญชี